สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว้ยไปล่องขี่มอไซค์เพิ่น เอาไปที่ไปไซวันนี้
จะลง จะไปดักปูพี่น้องจ้า
ไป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  ออกหนาเลย ไปไปน้ำหนาไป พอขี่น้ำก้น <laughs> เพื่อน คนน้อยข่อยอยู่ไสล่ะคนน้อยข่อยนะ รถข่อยบ่มีเบรกเด้อระยะห่างจักหน่อย <laughs> ถึงเร็ว โอ้ยหอดละบ่อปูเฮาพี่น้องฮอดพุ่นครับ มาแล้ว เฮ็ดหยังแม่บัดนี้แม่นี่ยังเขียวๆเส้นหน่อยๆเลนเนี่ย
ต่อสายไฟ
โอ้สิต่อสายสิต่อไฟแล้วพี่น้องบัดนี้
อัน ย่าง
ย่างเงาอยู่
เรือผู้ใด
เหลือพุ่นน่ะ
มาหน้าอย่าไปจับของปูลูก
โอ้แม่มาเบิ่งวันนี้ถ้าพอแล้วมาเฮ็ดอันนี้อัดไปเลยบาดนะ ไปเบิ่งดูบัดนี้
แบบกระเทิบออก
เออ วันนี้ได้ฟ้าอัดแล้วพี่น้องบ้าน ย่างเงาอยู่พ่อ
ไปบ่สุดแล้วก็ยัง
ย่างเงาอยู่ ต่อสายไฟห้องถามกันพี่น้อง วันนี้เรามีโครงการจะมาเก็บขยะเผาแล้วก็ต่อไฟฟ้านะครับผม เราก็จะมีไฟฟ้าใช้นะ
เอาลำโพงเพลงอยู่นี่ที่แม่งแง่ง
เอาไว้นี่นะครับ มาเด้อนั่นเด้อ สิมาดักปูครับต่อไฟยังได้มากินแตงโมบัดนี้
แซ่บแซ่บ
ซื้อมาใส่แตงโม
มันจะรสจัด
อ๋อ เอาเทศยังมาในโครงการ
ที่ดักปู
ดักปูพี่น้องเอาบ่ไปติดไทยเพิ่นดักปูให้พี่น้องเบิ่งก่อน
หาแนวกิน เดี๋ยวเป็นหนึ่ง หนึ่งสู้พี่น้องกินมาแล้ว ขายแน่กินแน่พี่น้องจ้ะ
กินเฮาก็มาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่ได้เฮาก็ซื้อปูมาทำคลิปอยู่แล้วเนาะ วันนี้เราดักปูกินสดๆ อะไร
ตัวนั้นมันขึ้นมาตายเหรอ
มันก็ต้องมีตายมั่งเพราะว่ามันปูนั่นเห็นป่ะพี่น้อง
ลงไปดูดิ
ตายครับ
หรือมันเลิกแคบ
มันลอกคราบมันก็ตาย มันก็ต้องมีบ้างแหละ เอามันว่ามันตายลงไปเบิ่งมันลอกคราบบ่ตายพี่น้องนั่นเห็นบ่
มันอยากลอกคราบ
นั่นเห็นบ่ยังหนีบอยู่นั่น
โอ้มันอยากลอกคราบ
มันอยากลอกคราบพี่น้องเอามันลงน้ำมาแล้วแม่
มันจะไงมันอยากไง
อย่าไปเฮ็ดเขาโอ้
เอาลงไปลูก
โอ้ยว่ามันตายห้ากินหัวมึง พี่ <laughs> น้อง บ่เวทว่ามันตายไปแล้วเนี่ยเพิ่นขึ้นมาลอกคราบลงไปจับเบิ่งมันดิ้นเงาๆอยู่ โอ้ย
มานั่งเอ้ย กินแตงโมมาลูก พี่
มันเล่นสายไฟน้ำพอ เดี๋ยวบ่าวไปสิถ่ายคลิปให้น้องมนต์ก่อน พี่น้องบัดนี้ ใจสาวมนต์มารีวิวรีสอร์ทเพิ่นล่าสุดที่ตะพอเฮ็ดมื้อนี้มีความอัปเดตความคืบหน้าหยังแหน่
ต่อไฟ ต่อไฟแบบไฟฟ้าดับซ้ำ
ไฟฟ้าดับ ไปให้พี่น้องเบิ่งกันนะพอถือกล้องให้ พี่น้องโอ้ยไฟกระดับพี่น้องเอ้ย มีความเปลี่ยนแปลงหยังเนี่ย
ต่อไฟ ต่อแบบนี้เลย
เอาอันนี้มา ผูกเสียกโอ้ <laughs> ผูกเสียกผูกสายไฟต่อมาไว้จังซี่เลยพี่น้องนี่นะเขาอยากได้หยังเขาก็เสียบปลั๊กเอาเลยเนาะ มานอนยังคืนนี้มานอนแล้วมันบอก
ฟังมึงก่อน
แล้วจังไดอีกอันนี้ก็ไม่ยังอีกนี่
อันนี้ คือซาน
นวดสั้นอีก
เอาเตาถ่านมาหนึ่งเขาได้ เวลาฝนตกเขาก็เอานี่ลง เหือนี่ลงหมุนติ้ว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  ยังเหลือแต่ข้างหน้าข้างหน้าเขาต้องเฮ็ดคือกัน เผื่อเวลาฝนตกก็บ่ให้มันสาด
ข้างนอกนั่นเป็นไว้ว่าง่ายๆถ้าเอาเตาย่ำขันฝนบ่ตกเป็นหยังนี่เอาเตาไว้หั่น ดังยังได้
ตามาหนึ่งเขา
ย่ำมาแรงนอนก็เอาพันอันนี้ลง ย่ำคืนนอนน่ะพันลงย่ำมาเช้าก็เอาเปิดขึ้นรับลม
แม่น
โอ้ยมันสมัครคักเนาะบัดนี้
เอาสาดมาปูแล้วก็นอนได้เลยเอามุ้งมากางก็
เอาพี่น้องหอดเฮียน
นอนสาดเอาบ่เป็นหยังดอก
มีหอดซ่านเฮียนถ้าพอเราเฮ็ดให้แบบสมัยโบราณแต่ว่าไฟคันนี้ต่อได้ดอกพี่น้อง ร่างกี่ต่อไฟบ่ดับก็เลยต่อไว้ซะก่อน
พ่อเพิ่นกำลังต่อข้างอ้าวอยู่ ไฟมันดับ อันนี้ก็กระปูพี่น้องจ้านี่แหละที่มันดักปูนะ เนี่ยแมลงสีหนึ่งอันนี้สู่พี่น้องกินเด้อ แมลงสีหนึ่งสู่พ่อแม่พี่น้องกินน้ำกันค่ะ ประมาณกิโล2 โลปะละ พูนถ้าพอเราเอารถเราส่องไฟเข้าไปในเฮือนหลังนั้น เพื่อเราต่อขนาวไฟทางนั้น ไฟนี่ต้องให้ถ้าพอได้เห็ดพี่น้องจ้า ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ ถ้าเขาเห็ดซุ่มสี่ซุ่มหาเขาบ่ฮู้สายไฟ มาทางไหนมาทางใดแหน่ไปทางใดแหน่พี่น้องย่านมันสอด ถ้าพอเพิ่นเฮ็ดให้เด้อ นี่ก็บ่อปูฝนก็เป็นฝนตกลินลิน ฝนรถใหญ่ก็อยู่นี่พี่น้อง แล้วมันก็จะเอาสาดมาปู แล้วก็เอาผ้าห่มมาหมอนลงมา กางมุ้งมา ก่อนสินอนเขาก็สิจุดธูปก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่นอนบ่ได้เพราะว่าปูเขามันใหญ่แล้ว เขาต้องเฝ้าเพราะอันโยนลงไปแป๊บเดียวมันก็เข้าเต็มรอบแล้วเนาะปูก็ได้ นี่ละสายไฟพี่น้อง สายไฟ สายไฟเขียวเด้อคุณ ต่อมาแต่พูนแต่พูนพูนแต่ไกลๆพูน แต่มาตั้งแต่ลักเสาตอนนั้นเด้อพี่น้องพูนลักเสาตอนนั้นเห็นบ่จ้าพูน มาจากพูนเลย เบิ่งหน้ามันพี่น้อง จะเป็นงามคักในปัตตภีนี่ไม่มีใครทำ สวยที่สุดในบ่อกุ้งนะคะ <laughs> มานาหน่อยสวยที่สุดในอำเภอแกลงบ่าวเพชรหล่อที่สุดใน อะไรนะ ในจังหวัดระยองพี่น้องจ๋า เมียนะสวยที่สุดในบ่อกุ้งมานาหน่อย สวยที่สุดในอำเภอแกลงบ่าวเพชรหล่อที่สุดในจังหวัดระยองฮีพี่น้องจ๋า คนหน่อยจักเห็ดยังอยู่คนน้อย ทำอะไร
ดูการ์ตูน สวัสดีครับ
เห็นแต่หัวเม่งเม่งหัวเม่งเม่งกับหัวเม่งหัวเม่งพี่น้อง ให้เบิ่งหัวเม่ง คนน่ะ เขามกเข้าใจใช่ดอกคนมาน่ะ มาน่ะเอ้ย หันหน้ามาหาแม่หน่อยสิ เพิ่นเบิ่งการ์ตูนพี่น้อง
มองนะเออ
สั่นแหละ อยู่ในรถนั่นแหละอาบน้ำแล้ว อันนี้กลับเพื่อนกลับเมื่อไปมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวนี้รอบใหม่พี่น้องจ้า เอาคนน้อยไปอาบน้ำบ่ไหวบ่ไหวเปื้อนแห้ง ปูกับยา มันสิพายาไปเบิ่งอันนั้นเด้อพี่น้องพุ่น เบิ่งคลองน้ำกำลังขึ้น น้ำมันลงแห้งเลย บัดนี้น้ำกำลังขึ้นกำลังไหลขึ้นมาพูนช่วงตี 1ตี 2พุ่นละเต็มคลองบัดนี้ น้ำลงยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย หอยพอกนี่โอ้ย พระเจ้าหาค่ะผู้ได้ผู้ละกระสอบ พี่น้อง สายไฟเท่าพ่อเขามาครับพี่ พุ่น ตะกี้มันมาหาปูนี่นะมันลง กลางคืนเด้ 2-3 ทุ่มมันลงไปไต่ปูนี่มันไต่เบิดแถวนี่ ตะกี้มันมีลูกปูแถวคลองบ้านเฮานี่ ซุมื้อนี่บ่มีพี่น้องจ้ะต้องไปหาทะเลน้อยพุ่นหรือไม่ก็ไปหาหม่อง มันกว้างๆอันนั้นเป็นคลองหมู่บ้านเนาะ คนที่มีคนยืนอยู่ฝั่งนะ พามาเบิ่งนั่งยามอากาศอันนี้เขาเอิ้นหยังก็อากาศยามบ่แรงพี่น้องค่ะ เมื่อยเมื่อยนะมื้อนี้ก็ได้โอ้ยตายเจ็บหัวพี่น้องเอ้ย เจ็บมาได้ 3-4 มื้อเลยจักเป็นอีหยังถือคองเขาบ่หรือถือคองเขาพี่น้องจ๋า <laughs> สงสัยถือคุณใสเด้อพี่น้องจ๋า เจ็บหัวอยู่บ่เศร้าโอ้ตายละ บรรยากาศ อันนี้ในกล้องมันเลยแจ้งซื่อได้ อันที่จริงน่ะมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างนอกน่ะมันมืดแล้ว มันมืดกว่าในกล้องเพื่อนแดงน้อย แดงน้อย <laughs> นั่น มาหาแม่แน่ หาแม่แน่ ไปใส่มา ลูกชายของแม่ ลูกชายกก ลูกชายโทน ลูกชายโทนกับลูกชายลูกโทน ลูกชายโทนกับลูกชายลูกโทน ลูกชายโทนของแม่นี่เนาะ กะช่าง ลูกชายโทนก็เลือกกินแท้เด้ ขนมบ่แซ่บก็บ่กินเด้อจ้า <laughs> เลือก เลือกพี่น้อง ข้าวก็บ่กินได้ ข้าวเหนียว กินข้าวผัด <laughs> กินข้าวผัดกับเรือของมะนาวแหละ ถ้ามะนาวกินนั่นน้อยนึง อ้ายเพิ่นเฮ็ดเบิดเป็นกอง อ้ายเพิ่น ข้าวผัดมะนาว มะนาวน่ะกินข้าวเหนียวก็กิน ข้าวผัดก็กินพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ่ายยามปูได้นี่นะ ถ่ายยามอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก พาย่างชมบรรยากาศพุ่น บรรยากาศอันแสนน่าอยู่เหลือเกิน โอ้ย อันมุนลายกระฉลัวพี่น้อง คืนนี้เราก็จะมานอนที่นี่ ก็รอกินข้าวกินปลาเสร็จก่อน สัก 2-3 ทุ่มค่อยลงมา สิมีไฟบ่ล่ะพี่น้อง เอาละ มันสิยามปูมันก่อนเด้อบัด